มาแล้วครับ เราจะมาเปิดกล่องของเล่นที่อยู่ด้านหน้าของเรากันนี่ โย่ มันคือปลาอะไรครับชีต้า
ปลา
ที่อยู่ที่น้ำอะไร น้ำทะเลนะครับ นี่ สวยมากเปิดไป งอ มันจะคู่กับปลาดาว ปลาดาวก็อยู่ใน ปลาดาวมันอยู่ มันอยู่ในไหนชีต้า
น้ำทะเล
อยู่ในทะเลเหมือนกันเลยใช่ไหม มีเพลงเหมือนกันนะ แต่เป็นเพลงคนละแบบ อ่ะ เปิดตัวอื่นบ้าง เฮ้ย ไข่ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์นี่ อันนี้อะไร สายพันธุ์อะไร
จำชื่อมันไม่ได้แล้วถ้ารู้ชื่อมัน
เนี่ยล่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
หัวพุ่งชน
อินเดอร์แมสเล็ก
อินโดมินัส อืม โมซาโซลัส เนี่ยล่ะ
บลู
บลูแรปเตอร์
แล้วเนี่ยแองอะไร
แองกิโอซอรัส
ใช่
นี่ มา มาดูตัวอื่นบ้าง ปีกาจู นี่ปีกาจู กอริลลา คอง Buffalo ควายวิ่งขาลาก Zebra Dinosaur เฮ้ย วิ่งใส่นะและอีกสองตัวสุดท้าย Cow Cow แปลว่าอะไร Cow แปลว่าอะไร
วัว
Dog แปลว่าอะไร
หมา
โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย